สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยได้ไปเลื่อนหาข้อมูลเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยอันนึงเกี่ยวกับอาวุธในสงครามโลกครั้งที่2นะครับว่าในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยได้มีอาวุธแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กยาวปืนใหญ่รถถังรถหุ้มเกราะเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับได้ถูกผลิตขึ้นมาจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลมากๆเลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยครับประมาณหลักร้อยล้านชิ้นเลยนะครับผมโดยที่ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกปืนไรเฟิลถูกมาหลายสิบล้านกระบอกซึ่งเรียกได้ว่านะครับสงครามเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 1939 จนถึงปี 1945 ใช่ไหมครับในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างแข่งกันผลิตอาวุธขึ้นมานะครับจนได้มาเป็นปริมาณที่เยอะขนาดนี้แต่ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้พวกอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับหลังสงครามเนี่ยมันได้หายไปไหนบ้างนะครับหลายคนเนี่ยนะครับคงมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมครับยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์ลงมาทายกันก่อนได้เลยนะครับว่าอาวุธพวกนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับผมเมื่อคอมเมนต์กันเสร็จแล้วเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยเรียกได้ว่านะครับหลังจบสงครามเนี่ยอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีชะตากรรมที่ค่อนข้างที่จะต่างกันมากๆเลยบางอย่างเนี่ยนะครับก็ถูกย่อยสลายนำกลับมารีไซเคิลเป็นวัสดุอุตสาหกรรมต่างๆนะครับบางอย่างก็ถูกทิ้งไว้อย่างนั้นเลยหรือบางอันเนี่ยนะครับก็ถูกนำกลับมาดัดแปลงแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ในกองทัพบางอย่างก็ยังคงประจำการในกองทัพนั้นอยู่นะครับซึ่งตัวอย่างแรกที่เราจะยกขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเครื่องบินนั่นเองนะครับในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเรียกได้ว่าเครื่องบินเนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินใบพัดถูกไหมซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยนะครับก็แข่งกันพัฒนาและผลิตเครื่องบินออกมานะครับผมจำนวนของเครื่องบินในสงครามโลกทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 850,000 ลำจากทุกประเทศซึ่งส่วนมากเนี่ยมันก็เป็นเครื่องบินใบพัดที่ถูกผลิตขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าช่วงก่อนเกิดสงครามแต่ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับการพัฒนาและใช้เครื่องบินไอพ่นเนี่ยก็ได้ถูกริเริ่มขึ้นถูกไหมและในเวลาต่อมาเนี่ยไอ้เครื่องบินไอพ่นเนี่ยมันก็กลายเป็นมาตรฐานนะครับของเครื่องบินรบที่ควรจะเป็นไอ้เครื่องบินใบพัดพวกนั้นเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นเครื่องบินที่ตกยุคล้าสมัยไปแต่ด้วยการที่เครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้และมีมูลค่านะครับผมเมื่อจบสงครามโลกแล้วเนี่ยเครื่องบินต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้ถูกขนย้ายออกไปจากทวีปยุโรปหรือว่าสมรภูมิต่างๆเนี่ยนะครับย้ายกลับไปยังประเทศของตัวเองเพื่อนำเครื่องบินเหล่านั้นเนี่ยไปแยกชิ้นส่วนแล้วก็ทำการรีไซเคิลชิ้นส่วนพวกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำชิ้นส่วนที่ใช้ได้เนี่ยเอาไปใช้กับอย่างอื่นและนำอะไรที่ใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับไปหลอมทำเป็นวัสดุอุตสาหกรรมใหม่นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากเครื่องบินเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในตอนนั้นแล้วพอยุคของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเนี่ยของพวกนั้นก็กลายเป็นสิ่งของที่ไร้ค่าขึ้นมานะครับหลายอย่างที่มีมูลค่ามากพอที่จะนำกลับไปรีไซเคิลเนี่ยนะครับพวกเขาก็จะนำกลับไป เพราะหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยนะครับประเทศต่างๆเนี่ยต่างก็จำเป็นที่จะต้องฟื้นตัวในแง่ของเศรษฐกิจใช่ไหมครับผมและไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์พวกนี้มันทุกอย่างเนี่ยนะครับมีราคาหมดคือถ้าประหยัดได้เนี่ยนะครับก็ควรที่จะกลับมารีไซเคิลนำกลับมาใช้เหล็กอะไรที่ยังใช้ได้เนี่ยก็เอากลับไปใช้นะครับผมการขนย้ายของกลับมาเพื่อนำมาแยกซากแล้วก็เอามาใช้ใหม่เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการกระตุ้นสนับสนุนเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่ว่านะครับผมหลายครั้งเนี่ยไอ้ค่าขนส่งของกลับเนี่ยมันก็อาจจะแพงกว่าตัวของชิ้นนั้นซะเองอีกนะครับผมเราจึงได้เห็นนะครับอุปกรณ์จำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ถูกทิ้งไว้ในโกดังนะครับของประเทศแนวหน้าต่างๆในสงครามนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับยานพาหนะราคาถูกอย่างรถจี๊ปนั่นเองในสมรภูมิแปซิฟิกเนี่ยนะครับได้มีการใช้รถจี๊ปมาประจำการในกองทัพสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นนาวิกโยธินหรือว่าทหารบกก็ตามเนี่ยซึ่งจำนวนรวมๆกันเนี่ยมันก็หลายคันมากๆเลยนะครับผมแต่ด้วยความที่รถจี๊ปเนี่ยนะครับมันเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ผลิตในราคาที่ถูกนะครับผลิตง่ายกลไกไม่ซับซ้อนชิ้นส่วนไม่กี่อย่างไม่ค่อยมีเทคโนโลยีเนี่ยนะครับนั่นเนี่ยทำให้พวกอเมริกันนะครับคิดแล้วว่าการที่เราเนี่ยจะแบกรถจี๊ปกลับไปเนี่ยค่าขนส่งโดยรวมแล้วเนี่ยหูตูบมากๆเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเฉลี่ยค่าขนรถจี๊ปกลับไปคันนึงเนี่ยอาจจะผลิตรถจี๊ปได้ประมาณ2คันครึ่งเลยนะครับพวกเขาเนี่ยจึงได้ตัดสินใจทิ้งรถจี๊ปไว้นะครับผมในสมรภูมิแปซิฟิกยกตัวอย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์นะครับอเมริกาเนี่ยได้ยกรถจี๊ปจำนวนมากให้กับทางการฟิลิปปินส์ไปโดยที่ทางการฟิลิปปินส์เนี่ยครับก็รับไว้แล้วก็นำกลับมาดัดแปลงนะครับมาใช้ในกิจการของพลเรือนนะครับกลายมาเป็นรถ2แถวประจำทางที่เขาจะเรียกกันว่าจี๊ปนี่นะครับซึ่งนี่นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของยุทโธปกรณ์นะครับที่ถูกนำมารีไซเคิลใหม่และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับส่วนยุทโธปกรณ์อันไหนนะครับที่ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นซากรถถังซากเครื่องบินที่ถูกยิงตกลงมาเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยไม่สามารถนำกลับไปซ่อมแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วถูกไหมไอ้พวกสิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกกู้ซากแล้วนำกลับไปหลอมใหม่นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านะครับบางทีเนี่ยบางสมรภูมิเนี่ยนะครับมีรถถังยิงกันพังเป็นพันๆคันหรือเครื่องบินที่ตกเป็นนับร้อยลำเนี่ยการกู้ซากของเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะสร้างมูลค่าที่มหาศาลแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะครับการฟื้นฟูของเศรษฐกิจหลังสงครามได้อย่างดีเลยโดยเฉพาะพวกประเทศโลกที่3หรือประเทศแถบแอฟริกานะครับที่เรียกได้ว่านะครับสงครามรถถังตรงแอฟริกาเนี่ยก็ดุเดือดมากๆเลยมีซากรถถังเยอะแยะการกู้ซากรถถังจึงมีประโยชน์มากๆเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับพวกปืนเล็กยาวหลายรุ่นเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไม่ถือเป็นของตกรุ่นไปนะครับยังถือเป็นของที่ยังใช้ได้อยู่เนี่ยก็นะครับถูกนำกลับไปประจำการในกองทัพหรือบางส่วนที่ทางกองทัพตัดสินใจแล้วจะไม่เอากลับเนี่ยไอ้ปืนพวกนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะถูกนำไปใช้ต่อในรัฐบาลท้องถิ่นในประเทศต่างๆอย่างแพร่หลายเลยนะครับซึ่งคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเจาะกันนะครับว่ามันยังมีอาวุธปืนในสมัยสงครามโลกอะไรที่มันยังถูกประจำการในกองทัพปัจจุบันอยู่นะครับศตวรรษที่ 21 เนี้ยยังมีประเทศอะไรกองทัพไหนใช้อยู่บ้างกันนะครับอย่างไรก็ติดตามรอชมกันได้เลย ซึ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีอาวุธอีกมากมายเลยที่กระจัดกระจายนะครับหายไปตามสมรภูมิต่างๆบ้างก็จมอยู่ใต้น้ำนะครับบ้างก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินบ้างก็ถูกทิ้งถูกขโมยถูกเอาไปเข้าตลาดมืดนะครับสำหรับพวกพ่อค้าอาวุธทั้งหลายเรียกได้ว่าพอจบสงครามทีนึงเนี่ยนะครับอาวุธที่ถูกทิ้งนับแสนนับล้านกระบอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเข้าระบบเสมอไปนะครับผมได้มีการนำแอบเอาไปขายบ้างนะครับรัฐบาลขายเองบ้างก็หลากหลายกันไปนะครับผมอยากแนะนำหนังเรื่องนึงชื่อเรื่องว่า Lord of War นะครับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูกันได้เกี่ยวกับนะครับพ่อค้าอาวุธชาวรัสเซียที่เขาเนี่ยนะครับไปซื้ออาวุธของทางฝั่งโซเวียตที่เรียกว่าผลิตแบบ mass production ผลิตแบบเยอะมากๆเลยเนี่ยแล้วก็นะครับเอาไปขายให้กองทัพปลดแอกต่างๆกองทัพประเทศโลกที่3ต่างๆซึ่งเรียกได้ว่านะครับมีเค้าโครงความเป็นจริงมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งก็ได้นักแสดงนำอย่างนิโคลัสเคจนะครับมาเป็นพระเอกก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเรื่องนั้นเป็นหนังเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งของผมเลยวันนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยคิดเหตุผลอะไรได้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยนะเพราะต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยชอบอ่านมากๆเลยนะครับยิ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยก็เรียกได้ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะครับทุกคนแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่วันนี้ผมเจษก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผม bye bye ครับสวัสดีครับ